พระเจ้าไม่อยากจะเชื่อมีคนประกาศรับซื้อธนบัตรแบบ 13 ชนิดราคา 50 บาท ปีพ.ศ. 2528 ให้ราคาใบละ 400,000 บาทจริงไหมไปหาความจริงกันไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับและ Ntt Buntfrjtt Channel นะครับผมก็จะมีอยู่ 2-3 channel นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมขอบคุณอย่างสูงนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะโอเคนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผม FC ทุกคนนะครับ วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ Channel นะครับผมจะมารีวิวธนบัตร แบบ 13 นะฮะชนิดราคา 50 บาทรัชกาลที่ 9 นะฮะ ใบนี้นะครับผมมีบางช่องมันกล้าซื้อได้ยังไงนะครับผมใบละ 400,000 บาทจริงไหมนะฮะตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปหารายละเอียดไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผม FC ทุกคนนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับผมเอาแบบสั้นๆกระชับกระชับนะฮะ บางคนที่เข้ามาดูก็คือพยายามแบบอย่าไปมองแค่ปกคลิปนะครับไม่ใช่ผมรับซื้อนะครับนึกออกไหมว่าผมยกตัวอย่างผมหาความจริงนะฮะ ใครที่ search เข้ามาเจอช่องผมนะครับ ไม่ใช่ผมรับซื้อนะราคาที่ผมทำปกคลิปไว้คือยกตัวอย่างนึกออกไหมฮะ เข้าใจไหมครับผมไม่รับซื้อมั่วซั่วหรอกครับใช่ไหมฮะเพราะมันไม่ได้มีราคาหลักแสนหลักหมื่นขนาดนั้นนะฮะ โอเคนะครับเราเข้าเรื่องของเรานะฮะ วันนี้มือใหม่ขายเหรียญ Channel จะมารีวิวธนบัตรแบบ 13 นะฮะชนิดราคา 50 บาทนะฮะ รัชกาลที่ 9 นะครับผม เริ่มออกใช้นะฮะวันที่ 20 นะฮะกันยายนฮะปีพ.ศ. 2528 นะฮะ ขนาดธนบัตรนะครับผมขนาดธนบัตรกว้างนะฮะ 7.2 เซนนะครับและความยาวของมันก็ 14.4 เซนนะฮะ และราคาตามคู่มือในคู่มือของหนังสือเล่มนี้มันไม่มีบอกนะครับผม ไอ้บ้านะมันรับซื้อได้ยังไงนะครับผมใบละ 400,000 บาทไม่จริงนะครับอย่าไปเชื่อนะครับผมมันเป็นไปไม่ได้นะครับใบนี้ก็หลักร้อยร้อยกว่าบาทเองนะฮะ มันซื้อไปเรื่อยนะครับผมมันไม่ถึงนะครับใบละ 400,000 บาทโอ้ตายถ้า มันซื้อจริงเดี๋ยวผมจะขายให้ผมขอแค่ 4,000 ก็พอนะไม่เอาครับ 400,000 นะฮะ เพราะฉะนั้นทุกคนอยากจะดูก็พยายามไป ดูหลายๆช่องไปศึกษาหลายๆช่องนะฮะโอเคนะครับก็ถ้าหากอันไหนผมตกหล่นไปก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ความสวยงามของธนบัตรกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับผม FC ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาง่ายๆนะครับผมเอาแบบกระชับกระชับเลยนะครับผมพยายามจะดูช่องผมในช่องไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่าไปมองแค่ปกคลิปนะครับ เข้าไปดูเนื้อหาในคลิปนะฮะ ไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้นะครับผมรับซื้อนะครับ เอาเป็นว่าลอง search ดูนะฮะ ราคา400,000 บาทมันพูดไปเรื่อยนะครับผม ก็จะเป็นธนบัตรแบบ13นะฮะ ก็ใบนี้นะครับผม ราคาหลักร้อยนะครับผมโอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ กี่ร้อยผมไม่การันตีนะครับผมแต่ว่า หลัก500 บาทยังไม่ถึงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมอย่าไปหลงเชื่อนะฮะ ก็ผมคิดว่าคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อุตส่าห์หาความจริงให้บอกไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่ต้องดูนะครับผมแค่นี้แบบกดข้ามเลื่อนผ่านไปดูนู่น ช่องอื่นนู่น ไปดูช่องไอ้พวกปั่นทั้งหลายนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม ถ้าผมพูดผิดพลาดการอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็อันไหนที่ว่าผมพูดไม่ดีบ้างหรือว่าพูดไม่ถูกต้องก็ต้องแบบขออภัยจริงๆนะครับผมเราสามารถมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะฮะ ก็สไตล์รีวิวเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าก็ผมก็รีวิวอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ คือการพูดการจาของผมก็แบบพูดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ อย่าหาว่าผมพูดไม่ดีนะฮะไม่ใช่นะครับผมผมพูดอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้านะฮะเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้านะครับผมจะมารีวิวธนบัตร ที่ระลึกนะฮะเฉลิมพระเกียรตินะครับผมพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผม ฉลองศิริราชสมบัติครบ50 ปีนะฮะ ชิ้นนี้ราคา50 บาท แบบพิเศษนะครับผมปีพ.ศ. 2539นะฮะ ใบนี้มีคนประกาศรับซื้อใบละ 10,000 บาทจริงไหมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะครับก็จะเป็นแบงค์50 บาทแบบพลาสติกนะฮะเป็นรุ่นเก่านะฮะ ก็จะเป็นรุ่นเก่าครับผมแบงค์ใบนี้โหนานมากแล้วนะฮะหลายปีแล้วนะก็เนี่ยพศก็ลองดูดิฮะพศก็2539นะฮะ สมัยก่อนนี่แบบ แต่ ไม่จำเป็นต้องแบบราคาสูงถามว่าเก็บไว้ได้ไหมเก็บไว้ได้ครับสะสมไว้นะฮะ เพราะผมก็อยากสะสมไว้เหมือนกันนะฮะประมาณนี้ครับแต่จะมาบอกว่าถ้าใครที่มีบอกว่าราคา 1,000 2,000หลักหมื่นไม่ถึงนะครับผม นี่ก็เช่นกันนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม อย่าไปเชื่อนะพยายามไปดูหลายๆช่องนะครับอย่าไปแบบหลงเชื่อง่ายๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหาความจริงกันนะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ ลาไปก่อนไปแล้วครับไป